ขออนุญาตตอบคำถามคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนอนนะวันนี้โอ้โหนั่งเคลียร์งานนั่งอะไรสนุกสนานเลย คุณพี่นะครับ คุณพี่แทรกเตอร์นิวนะครับ ถามมาว่า ขอสอบถามหน่อยนะครับ ถ้าปลูกมะละกอฮอลแลนด์ใกล้กับแปลงมะละกอแขกดำดอกที่ออกมาจะเพี้ยนไหม เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะตอบให้แบบเอาแบบความจริงนะ ความจริงนะครับ เพราะเราต้องพูดความจริงแล้วตอนนี้นะ อ่า แบ่งเป็น เอาเอาเรื่องนี้ก่อน <coughs> พี่เขาอาจจะสงสัยว่าตอนนี้มันเริ่มมีพันธุ์แขกแลนฮอนนวล แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะ <laughs> แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน มันเข้ามา สาเหตุของการกลายพันธุ์เหล่านั้นน่ะ เอ่อ เป็นเพราะว่าปลูกผสมกันหรือเปล่า ผมตอบเลยนะครับ เอาจริงๆเลยนะ เอาจริงๆเลยนะ เป็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมขอไม่ confirm แต่ การปลูกพืชโดยเมล็ดมีโอกาสกลายพันธุ์ อันนี้ที่เรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆ confirm ใช่ไหม ถ้าการตอนไม่มีรากแก้วแต่ไม่กลายพันธุ์ อะไรแนวๆเนี้ย แต่การปลูกแบบเมล็ดมีรากแก้วแต่มีโอกาสกลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์ก็คือการกลับมาสู่พันธุ์ถิ่น พันธุ์พื้นถิ่น อะไรแนวๆนี้ก็ว่ากันไป มันมันก็อย่างนั้นเรื่องเขาแหละหรืออาจจะเป็นการตัดต่อมาจากหลายสายพันธุ์รวมกัน แล้วมันก็ดึงจุดเด่นจุดด้อยอะไรก็ว่า เออ แนวๆนั้นแหละนะ ทีนี้เข้ามาสู่คำถามที่พี่เขาถามนะฮะ ปลูกติดกันมันมีโอกาสกลายพันธุ์ไหมนะ อ่า มันมีคำตอบสองคำตอบ นะครับ มันมีคำตอบเชิงกุศโลบาย กับความเป็นจริง นะ เอากุศโลบายก่อน นะ คำตอบเชิงเนี้ยอาจจะบอกว่ามีโอกาส มีโอกาสที่มันจะเพี้ยนนู่นนี่นั่นแล้วว่าไปนะ กลายพันธุ์ เพราะว่านัยยะของเขาก็คืออยากให้มันเป็นแปลงใครแปลงมัน เพราะว่าแขกดำกับฮอลแลนด์น่ะ มันเป็นคนละโหมดกัน มันคือพืชผักกับ อ่า มันคือพืชผัก ฮอลแลนด์ อ่า แขกดำมันเป็นพืชผักเนาะ ฮอลแลนด์มันเป็นผลไม้ มัน มันคนละอย่างกันอะไรเงี้ย แบบบางที เออ ถ้าใครมาบอกผมมีที่อยู่ห้าสิบไร่มาเป็นลูกสวน แล้วก็ อาจจะแบ่งปลูกแขกดำครึ่งนึง ฮอลแลนด์ครึ่งนึง ผมก็บอกยุ ยุให้ปลูกฮอลแลนด์หมดนั่นแหละ แต่ถ้าเขาไปปรึกษา อ่า แม่ค้าแขกดำ เป็นลูกสวนแม่ค้าแขกดำ เขาก็ เอ่อ ยังไงอะ เขาก็ยุให้ปลูกแขกดำหมดอะ เอ้ย ขอโทษนะเมื่อกี้ผมพูดผิดไป มันคือมะกอกแขกดำ แขกนวลเหมือนกันแล้วกันนะ แนวๆนั้นแล้วกันนะ เออ แนวๆนั้นนะ โอเคนะ อันนี้คือคำตอบเชิงกุศโลบายนะครับ อยากให้ปลูกเหมือนกันโดยที่เรายกเหตุผลมาอ้างว่า เออ มันมีโอกาสที่ ดอกจะกลายพันธุ์อะไรก็ว่ากันไป อะไรเงี้ยนะ ดอกจะเพี้ยน กลายพงกลายพันธุ์นะฮะ ต่อมา ความเป็นจริงที่เราเห็นกันประจักษ์ด้วยสายตาเลยนะครับ มะละกออ่ะ เขาติดลูกติดดอกอ่ะเขาไม่ได้ใช้แมลงในการผสมเกสร อืมเพราะว่าลูกเขาถึงเป็นต้นตัวเมียก็ตาม เขาก็มีผลอยู่แล้วแล้วผลเขาก็โตแต่เมื่อมัน อ่าผสมผสมกับเกสรตัวผู้ซึ่งเกสรตัวผู้มันมันมันอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมมันขยับไปมันก็กลายเป็นกระเทยอะไรเนี่ยนะคือผมจะบอกว่ามะละกอเป็นพืชที่ผสมเกสร ในในตัวเองเลยอะนึกออกไหมในตัวเองเลยอะอ่า คือแบบในตัวเองแล้วแบบ ในขณะที่เขาผสมเกสรกันเนี่ย เอ่อกลีบดอกปิดสนิทนะ เข้าใจไหม กลีบดอกปิดสนิทมันไม่โผล่ตรงนี้เลยนอกจากหนอนจะไชเข้ามันก็เกินไปอันนั้นนะใช่ไหมล่ะเฮ้ยจริงๆไหม เออมันผสมข้างในเลยนะแล้วกลีบดอกปิดสนิท อ๋อ มีนัยยะเนาะ แล้วก็ตอนที่เขาเก็บ ทำพันธุ์ อะไรต่างๆนะเขามีการครอบดอกด้วยนะ เอาขวดยาคูเอาแก้วอะไรมาครอบเออมันก็มันก็เออมันก็ดูสมเหตุสมผลเนาะ เออแต่ลืมไปว่ามะละกอผสมกลีบดอกปิดสนิทนะ อืม เนี่ยคำตอบแค่นั้นเลยพี่ พี่ต้องไปตีความเองนะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเห่อเรื่องเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะก็ก็ต้องไปตีความที่ผมพูดออกไปนะ โอเคไหมตีความต้องตีความนะ <laughs> โอเคครับพี่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากเลยเนี่ย